ผมนะครับ DarknessX Game เนาะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะ พาไปตัวพาไปอ่าดูตัวละครครับทุกคนเนาะเออสำหรับอันนี้นะทุกคนใช้ได้ประมาณหนึ่งปีเนาะถ้าผมทำคลิปนี้เกินหนึ่งปีแล้ว ก็นั่นแหละครับทุกคนใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ตามนั้น ก็ tier list เนี่ยผมจะให้ทุกคนมาแปะก่อนอ่ะแปะหนึ่งทีโป๊ะนั่นแหละครับทุกคนนี่คือ tier list เนาะก็คือ tier list เนี่ยมันมีไม่ครบทุกตัวเว้ยทุกคนเพราะว่ามัน tier list ที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าผมหาอันใหม่ไม่ได้จริงๆมันไม่มีใครทำเลย ผมไม่สามารถทำด้วยขึ้นตัวเลขตัวเองได้นะ ผมไม่ทำไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่า นั่นแหละครับผมไม่เคยใช้ทุกตัว ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าเออมาจัดอะไรอย่างนี้นะ เออตามนั้นเพื่อความน่าเชื่อถือที่สุด ก็เอาอันนี้ไปก่อนละกันเนาะไปตัวแรกครับ ตัวนี้นะก็จะเป็น เอส อาร์ นะ ผมจะบอกตั้งแต่ตรง เอส อาร์ ถึง เอ อาร์ แล้วกันบอกทีละตัวตั้งแต่ล่างมาถึงบนเนาะตัวแรกครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ ทุกคนบาจิวเนาะบาจิวตัวนี้ก็ พอเล่นพอเล่นได้ครับ ผมก็มีตัวละครมันอยู่เนาะแต่ว่านั่นแหละ ตัวมันไม่ค่อยได้เก่งนะ อ่าต่อมาครับก็เป็นอีผิงเนาะตัวนี้ก็ไม่เก่งเท่าไหร่เหมือนกัน แล้วก็เจ๊ อะไรกี้กี้สักอย่างนั่นแหละเออพี่ของโกคูเดล่าตามนั้นนะครับ ทุกคนแล้วก็แกมมาครับ ทุกคนตัวนี้เนาะก็เป็นสมาชิกของมิฟิโอเล่นะ family นะครับ ทุกคนก็ เป็นผู้พิทักษ์ที่ไม่ผู้พิทักษ์ปลอมของเบียคุรันนะ ตามนั้น แล้วก็ตัวนี้ครับก็จะเป็นรามิจิเนาะก็จะเป็นอันโกบาริโน จุกจุกนมสีใสนะครับ ทุกคนเนาะ นั่นแหละ คู่กับไอ คู่กับอาจารย์ไอโคโลเนโลเออ แล้วก็ตัวนี้ครับก็จะเป็นผมลืมชื่อมันนะ แต่ตัวนี้ครับทุกคนมันก็นั่นแหละ ก็เก่งอยู่เหมือนกันนะสัตว์ตัวนี้นะ แต่ว่า คือในเรื่องมันเก่งเว้ยทุกคน แต่ว่า ในเกมเนี่ยมัน ไม่ได้เก่งแล้วทุกคนมันกระจอกนะ เออ มันกระจอกมากๆนะครับ ทุกคนก็คือนั่นแหละ ตามนั้น ตัวนี้ก็มันชื่ออะไรวะ มันชื่อเลวี่ครับ โอเค ตัวนี้คือชื่อเลวี่เนาะ อ่า ตามนั้นครับ ทุกคน ตัวนี้ครับก็จะเป็นลูซูเลียครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ธาตุพิรุณ เอ้ย ธาตุของอรุณเนาะ อรุณใช่ แสง ธาตุแสงละกัน ตัวนี้ก็ ไม่ได้เก่งครับ ต่อไปครับก็คือเบฟกอลครับ ตัวนี้เนาะ ก็จะเป็นธาตุของวายุครับ เก่งไหม เก่งที่สุดในเกมครับ เอส อาร์ ที่เก่งที่สุดในเกมตอนนี้ก็คือเบฟกอลครับ แล้วก็ เกมยังไม่เปิดนะตอนเนี้ย ที่ผมอยู่เนี่ยคือเกมยังไม่เปิด แต่พอเกมเปิดแล้วเซิร์ฟนอกใช้กันได้อยู่ครับ ต่อไปครับก็คือสคอโรครับ นั่นแหละสคอโรตัวนี้นะ ก็คือ อ่าแม่งกากนะครับ ทุกคนเนาะจะให้เทียบครับ ก็คืออยู่ tier list อันนี้กับกับไอตัวยามาโมโตะเลยครับ ทุกคน tier list เดียวกันเลยนะ ตามนั้น แล้วก็ต่อไปครับเป็นซันซาร์ตัวนี้ครับ ผมให้มันอยู่ในระดับ A นะ ตามนั้นอยู่ในระดับไหนวะเอ S ครับทุกคนตัวนี้อยู่ในระดับ S นะ เป็น S บวกนะครับ ทุกคนนะ ตัวนี้เล่นได้นะ ไอตัวเนี้ย อ่ะต่อไปครับก็คือโดคุโดโมคุโรโคมนะครับ ก็คือเป็นร่างจำแลงของโดคุโดโมคุโรนะครับ ตัวนี้เนาะ ก็ โคมเนี่ย กากสุดในเกมครับทุกคนไม่มีใครกากกว่ามันอีกแล้วนะตามนั้นทุกคนอย่าไปใช้นะเออแล้วก็ตัวนี้ครับทุกคน ก็เป็นแลมโบ้ครับร่างหนุ่มเนาะร่างหนุ่มนี่ก็รู้สึกว่ามันอยู่ใน tier list ของ A บวกนะตัวนี้ก็เป็น เอ เอ บวกนะครับทุกคนก็คือมันโกงใน พี วี พี นะ อ่า แล้วก็ต่อไปครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ อ่ามันชื่ออะไรนะ เรียวเฮครับตสังวะเรียวเฮนะเรียวเฮตัวนี้ก็ เอ เอ บวกเหมือนกับแลมโบ้นะเออก็คือมันก็ใช้ได้ครับเป็นตัวแทนที่ค่อนข้างอึดเนาะ ต่อไปครับอันนี้ก็คือมันชื่ออะไรนะยามาโมโตะทาเกชินะตัวนี้ครับทุกคนตัวโปรผมเลยแต่ว่าไม่กากมากครับ ในร่างแรกของมันคือกากมากนะอย่าไปใช้ครับตัวนี้ตัวนี้อย่าไปใช้นะ เอากดผิดอีกต่อไปครับก็จะเป็นตัวนี้ครับก็คือมันชื่ออะไรนะ อ่า ผมลืมชื่อมันอะเอาแป๊บหนึ่ง เออเอาเป็นว่ามันคือมันคือหนึ่งในวองโกเล่อะเออทุกคนมันมาเป็นตัว โกคูเดระใช่คนชื่อโกคูเดระครับโกคูเดระตัวนี้เนี่ยครับทุกคนผมจะบอกว่า อยู่ใน tier list ของ S บวกครับก็คือเล่นได้นะมันไม่กากครับทุกคนตามนั้นมันไม่กากเล่นได้ตัวนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับทุกคน อ่าตัวนี้ครับทุกคนใช้ได้เหมือนกันนะยาวๆนะเพราะตัวมันก็โกงเหมือนกันนะตัวนี้ครับ ซึนะเนาะซึนะก็เอาเป็น A แล้วกันอ่า A ปกติเนาะมันก็งานๆครับ แต่แนะนำนะใช้ไปก่อนนะครับทุกคนจนกว่าจะได้ตัว เอส เอส อาร์ ที่โกงๆมาเนาะหรือ เอส อาร์ ที่แบบเก่งๆมาจริงๆนะครับทุกคน subset ของ เอส อาร์ นะผมแนะนำเป็นเบฟกอลครับ แล้วก็เนี่ยครับทุกคนแลมโบ้ ซันซัส เรียวเฮ โกคูเดระซึนะตามนี้ครับทุกคนแต่ขอให้มีเบฟกอลตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ซึนะก็ได้ครับหรือจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะถ้าทุกคนได้ตัวอื่นมาแล้วก็นั่นแหละครับตามนั้น ต่อไปครับทุกคนก็เป็น เอ เอ อาร์ เนาะผมจะพูดทีละตัวนะเบียร์คูลันครับตัวเนี้ย พระเจ้านะตัวพระเจ้าครับทุกคนโหดที่สุดในเกมเนาะเก็บไว้ตัวนี้จำเป็นมากนะอย่าลืมนะครับทุกคน โกงมากๆครับอย่าลืมนะตัวนี้นะโกงมากๆนะต้องมีให้ได้ครับตัวนี้ต้องมีให้ได้หนึ่งตัวนะครับทุกคนต้องมีให้ได้ย้ำนะต้องมีให้ได้จริงๆทุกคน ต่อไปครับตัวนี้ครับทุกคน ก็จะเป็นตัวละคร R F A บวกครับก็คือมันไม่ได้เก่งนะทุกคนถ้าจะให้ใช้แลมโบ้กับเรียวเฮน่าจะโกงกว่านะครับทุกคนเนาะ ต่อไปครับก็คือโดคุโดโมคุโร่ร่างของไอ้นี่ครับทุกคน อ่า เป็นร่างของ อ่าร่างแรกนะครับทุกคนตัวนี้นะ เทพ พี วี พี หนึ่งตัวนะครับทุกคนแต่มันอยู่ในระดับ เอส เอส นะครับทุกคนก็คือเล่นได้โกงเหมือนกันนะ ตามนั้น ก็คือเล่นได้นะตัวไหนที่มันอยู่ S บวกขึ้นไปก็คือโกงนะ ต่อไปครับก็จะเป็นตัวนี้ครับฮิบาริเนาะฮิบาริก็อยู่ A บวก ครับก็คือมันไม่ได้เก่งมากนะอย่างนะครับตัวนี้ถ้าเปิดมาตอนเปิดเกมเนี่ยมันเก่งอยู่นะแต่มันเล่นยากทุกคน ตามนั้นแต่ว่าคือ damage มันแรงแต่คือแบบ ความไกลระยะอะไรอย่างเงี้ยความคล่องตัวมันก็ดีนะแต่คือระยะมันก็แบบ อารมณ์เหมือนแบบซึนะร่างแรกครับแต่ว่าซึนะจะโกงกว่าซ้ำสำหรับผมนะ ผมเคยมาเล่นมาแล้วแหละ ก็คือแม่ง login เจ็ดวันมันก็ได้แล้วทุกคนต่อมาครับก็คือ ยามาโมโตะทาเคชิร่าง ร่างไอ้นี่ทุกคนร่างที่แบบมันไปโลกอนาคตอ่ะใช่ทุกคนนี่นะตัวนี้นะ ก็คือมันเป็นระดับของ เอส เอส นะครับทุกคนเนาะก็คือนั่นแหละเล่นได้เหมือนกันนะคือตัวนี้ผมชอบที่สุดแล้วมั้งทุกคน มันเป็นตัวแบบคือตัว main ของผมนะคือผมชอบยามาโมโตะเว้ยทุกคนคือตอนเด็กผมเล่นบ่อยมากเลย ฟันจิ้ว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 จำได้อันนี้สนุกมากทุกคนต่อไปครับก็คือ โกคูเดระครับร่าง สองเนาะ อ่าร่างสองเนาะก็คือร่างไปโลกอนาคตนะครับทุกคนเนาะตัวนี้ก็ เออ S บวกครับทุกคนก็คือเก่งพอๆกับซันซันนะแต่ใช้ซันซันดีกว่านะครับทุกคนแต่ผมนะเพราะมันหาง่ายกว่านะก็คือตัวเนี้ย มีก็ได้ไม่มีก็ดีแล้วแต่เลยก็ได้ครับทุกคนต่อไปครับก็คือซื้อนะเนาะ S S บวกครับตัวนี้ครับทุกคน เอ่อเทพ พี วี พี เหมือนกันครับเทพ พี วี พี เหมือนกับโดคุโดมุคุโร่ร่างแรกนะก็คือเทพ พี วี พี ครับ ตามนั้นต่อไปครับก็จะเป็นโดคุโดมุคุโร่ร่าง สิบห้าปีข้างหน้าครับก็คือสิบปีข้างหน้านั่นแหละก็คือตัวเนี้ย ก็เหมือนกันครับมีได้นะต้องมีนะทุกคนสามอันนี้ผมจะบอกว่าตัวไหนมีบ้างก็คือเบียคูลันนะแล้วก็โดคุโดมุคุโร่นะแล้วก็จะเป็น อ่าฮิบาริครับต่อไปครับก็จะเป็นไอ้นี่ครับ อ่ายามาโมโตะร่างไอ้ยามาโมโตะทาเคชิร่างสิบห้าปีข้างหน้านะครับก็คือตัวนี้ มีก็ได้ครับทุกคนไม่ห้ามเนาะ ตามนั้นมีก็ได้นะตัวนี้นะ อ่า แต่ว่าตัวนี้ก็โกงเหมือนกันนะเป็นระดับ เอส เอส เลยนะ ต่อครับคีบารีนะก็คือนั่นแหละโกงสุดในเกมนะเหมือนกับเบียคูลันแล้วก็เป็นโดคุโดมุคุโร่นะครับ โกงเหมือนกันครับแต่ว่าพูดตรงนะเบียคูลันเนี่ยคือตัวที่โกงสุดแล้วสำหรับผมนะและเซิร์ฟไทยหาได้นะแต่หาได้แม่งไม่ฟรีแม่งต้องเติม คือตัวแม่ง โคตรเชี่ยผมพูดตรงๆเลยคือตัวมันโกงแต่มันต้องเติมถึงจะได้ตามนั้น ต่อไปครับก็จะเป็นซันซัสเนาะซันซัสก็ A บวกครับก็คือแม่งกากมากนะครับคนระดับ เอ เอส อาร์ นะ คือมันกากมากตัวไหน เอ เอส อาร์ และอยู่ A คือกากนะครับทุกคนตามนั้น คือมันอยู่ A บวกอ่ะมันไม่เก่งเลยต่อไปก็คือเรียวเฮครับ S เนาะก็ตัวนี้ก็เก่งใช้เล่นนะครับทุกคนตามนั้น ก็คือมันเล่นได้เหมือนกันแหละครับทุกคนเนาะตัวไหน เอส เอส นี่เล่นได้ก็ดีครับ S เอ่อ S เนี่ยมันจะเป็นพวก เอส อาร์ กับ เอ เอส อาร์ ครับก็คือใช้สั้นๆนะถ้าตัว S นะครับทุกคนอันนี้คือคำแนะนำนะก็คือตัว S อะ ใช้สั้นๆครับ เอส เอส นี่ผมแนะนำเบฟกอลกับ ซึนะร่างแรกครับเอ้ยซึนะร่างสิบห้าปีครั้งไม่ใช่ดิ มันชื่อซึนะร่างอะไรนะร่างโลกอนาคตอะเออใช่ป่าวะ หรือสิบห้าปีข้างหน้านี้ผมไม่มั่นใจนะแต่คือ นั่นแหละครับคือ เอส เอส คือผมแนะนำสองตัวนี้นะ ก็ก็คือผมแนะนำให้เอาทั้งสามตัวเลยนะครับทุกคนส่วน A บวกผมแนะนำเป็นแลมโบ้นะกับเรียวเฮครับ แล้วก็ใครไม่มีพวกสองตัวนี้ก็โกคูเดระได้นะ A ผมแนะนำเป็นซึนะตัวเดียวครับ B กับ C อย่าไปใช้ บังคับอย่าใช้เลยนะ เพราะตัวแม่งกากมาก ตามนั้น คือมันจะมีกิจกรรมตู้ของตั๋วที่มันแบบเป็นตัวพิเศษนะครับ ก็คือ Lambo เอส เอส นะครับ ตัวนี้ผมไม่รู้ skill อะไรมันเลยนะ เพราะว่า นั่นแหละครับ ผมไปสุ่มแล้วผมไม่ได้นะ ผมเลยไม่เอาดีกว่าเนาะ โอ้ยโคตรเหนื่อยแล้วครับ ทุกคนก็คือผมพูดทั้งคลิปเลยนะ คลิปนี้นะ ก็คือไม่ได้มาเล่นเลยเลยนะสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะงงตรงไหนถามใต้คลิปได้ครับ บ๊ายบาย